สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะสอนอันนี้มันพูดอันนี้ happy food กับ no happy food เราสอนประเทศไทยโอเค เป็นอิตาเลียนกับอังกฤษโอเคถ้าเราทำตัวนี้ อันนี้ชื่อ banana อันนี้มันชื่อสตรอเบอรี่ อันนี้มันชื่ออูว่าอันมูน อันนี้มันชื่อแตงโมผลใหญ่ๆมาปลุกอิตาลีมันบอก cocomelo โอเค อันนี้มันชื่อ patata morta โอเค อันนี้มันชื่อ cipolla โอเค อันนี้มันชื่อพีชค่ะ พีชภาษาอิตาลีมันพูดแบบนี้ อันนี้มันชื่อ pesca อันนี้มันชื่อ pomodoro ค่ะ อันนี้มันชื่อ carota ใช่ไหมเด็กๆ ใช่ โอเค ตอนนี้เราจะทำ mango ค่ะ mango อันนี้มันชื่อ mango ภาษาอิตาลีแบบนี้ mango เหมือนกัน นี่มันพูดมะม่วงโอเค อันนี้ peperoncino อันนี้มันเผ็ด อันนี้มันชื่อ mushroom อันนี้มันชื่อ pera ค่ะ อันนี้มันชื่อบรอกโคลีค่ะ อันนี้มันชื่อ อันนี้มันเป็นนมเค้กภาษาภาษาอิตาลีบอก torta อันนี้มันชื่อ piselli ค่ะ piselli เห็น อันนี้มันชื่อแฮมเบอร์เกอร์ภาษาภาษาประเทศไทยภาษาอิตาลีมันเขียนแฮมเบอร์เกอร์ อันนี้มันชื่อปาเปเช่อิตาลีมันบอก pesce ดันเดียว อันนี้มันชื่อ zucca อันนี้มันชื่อ limone ภาษาอิตาลี อันนี้มันชื่อวาว่าค่ะ นี่มันชื่อมันยูค่ะ ภาษาจีน ภาษาประเทศไทยเรียกแบบนี้ มันยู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  subscribe กดไลค์บ๊ายบาย.